โอ้หมอกมึงเล่นได้แค่นี้เองอ่ะมามามา
Yes มึงแม่งเนื้อชิบหายเลยว่ะ
โอ้มึงมึงพูดว่ามึงแพ้อ่ะ เนี่ยผู้แพ้เป็นหมานะ นะ โอ้มึงกูจะให้มึงยื่นมือ
กูรู้ กูกวนตีน
โอ้นี่วิ่งหรือเดินเนี่ย
โอ้ย กูวิ่งเร็วสุดแล้วเนี่ยไอ้แก้มนิ่ม
เฮ้ยเร็วอีกเร็วอีกวิ่งอีกวิ่งอีกวิ่งอีก
จับดีๆแล้วกัน
เออมันต้องงี้สิโอ้โห เอาอีกเอาอีกเอาอีกโคตรมันเลยไป โอ้หมอก อะไรเนี่ยหมอกนี่ มึงจะไม่ยิ้มเลยเหรอ อือนี่ หมอก มึงปล่อยให้กูกินเหล้าคนเดียวเลยนะ ไม่กินเพื่อนกูเลย เมินกูอีก เมินกูอีก
มีเฉยๆดิ เดี๋ยวก็ตกหรอก
มีเพื่อนก็ดีอย่างนี้นี่เอง บอกมึงรู้ไหม มึงเป็นเพื่อนคนแรกของกูเลยนะเว้ย ดังนั้นมึงเป็นเพื่อนกูแล้วอะ มึงห้ามทิ้งกูนะ อืม เอ้ย นี่ มึงเหนื่อยแล้วเหรอวะทำไมมึงอ่อนจังอ่ะ
เออ กูอ่อน ยอมว่ะ
อืม อ่ะมึง
นี่ตีสี่แล้วนะเว้ย มึงจะให้กูคืนเคงอะไรนักหนาวะ
อะไรเนี่ยอ่างั้นกูให้มึงพักห้านาทีโอ้หนึ่งสอง สาม สี่
โอ้ย กูขอพักสักห้าชั่วโมงเลยแล้วกัน
อะไรของมึงเนี่ย
ปล่อยได้แล้ว
เงา
ปล่อยปล่อยก่อน
นี่ มึงไม่สามารถนอนโดยที่ไม่แปรงฟันก่อนไม่ได้นะเว้ย อ่ะมามามา นี่ลงไป ลงไป ลงมาเอาหัวลงมา นี่นะอืมเชี่ย โอ้โหหนัก อืม เดี๋ยวกูแปรงฟันให้ วิธีแปรงฟันที่ถูกต้องนะ มึงอะ เอายาสีฟันแค่เท่าถั่วเขียวจริงเอายาสีฟันมันใช้นิดเดียวก็พอเหมือนที่หมอฟันเขาบอกนะ นี่แค่นี้ นะ เสร็จปุ๊บ อาปาก อาปาก นี่เวลามึงแปรงนะ มึงเอาซ้ายขวาขึ้นลงให้เป็นวงกลม แล้วมึงค่อยๆแปรงทีละ section ขึ้นมา ให้มันทั่วทั้งปากนะ อืมเสร็จละ อืม มาเดี๋ยวกูเช็คให้
แต่ว่าฟันกูสะอาดอยู่แล้วนะ
อืม ไม่เป็นไร
เฮ้ย ปากไม่ตรงกับใจเลยนะมึงเนี่ย ตื่นแล้วเหรอ หลับสบายเลยดิมึงอะ
นี่ กูมาอยู่ท่านี้ได้ไงอะ
ก็กูเนี่ยแหละเป็นคนจับมึงมานอนท่านี้ มึงคิดว่ามึงทำเองได้ไหมล่ะ แม่ง ขาชาไปหมดเลยเนี่ย เมื่อคืนมึงรั่วมากมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
รู้บ้างไม่รู้บ้างอะแต่มันควบคุมตัวเองไม่ได้ว่ะโทษที
เออไม่เป็นไร กูเข้าใจมึง แล้วนี่ มึงจะเอาไงเนี่ย มึงจะกลับบ้านเลยไหม
ไม่อะกูคงไม่กลับบ้านอะกูคงอ่านหนังสือแถวนี้เนี่ยแหละ
สภาพนี้เนี่ยนะ มึงไม่ได้อยู่อเมริกานะเว้ยน้ำไม่อาบฟันไม่แปรง สกปรกว่ะ
เชื่อมึงแต่กูไม่อยากกลับบ้านอะมึงจะให้กูไปอาบน้ำที่ไหน
บ้านกูไง หรือมึงไม่พอใจ อยากอาบกับกูด้วยก็บอก
สัตว์ สัตยา